สวัสดีครับ เคยฝันอยากจะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองกันบ้างไหมครับ บอกเลยว่าในปี 2026 เนี่ยนะ การเริ่มต้นมันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆ เพราะว่าทุกขั้นตอนที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยทำได้ครบจบในมือถือแค่เครื่องเดียวจริง ๆ ครับ เอาละครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลย ผมเชื่อเลยว่าหลายคนมีความฝันนี้อยู่ในใจนะ แต่ก็อาจจะแอบกังวลนิด ๆ ใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วจะเริ่มยังไงดีล่ะ มันจะยุ่งยากซับซ้อนไปหรือเปล่า ข่าวดีก็คือ ยุคนี้เราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์แพง ๆ เลยครับ ไม่ต้องมีกล้อง ไม่ต้องมีคอม แค่มือถือเครื่องเดียวเนี่ยแหละครับ เครื่องที่อยู่ในมือนั่นแหละ ก็พร้อมที่จะสร้างช่องของเราได้แล้ว โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฐานรากที่สำคัญที่สุดกันเลย นั่นก็คือการสร้างบัญชี Gmail ครับ ลองคิดภาพตามนะครับ ว่านี่คือการลงเสาเอกให้กับบ้านดิจิตอล หรือก็คือช่อง YouTube ของเรานั่นเอง การสร้างบัญชีเนี่ยนะครับทำได้ง่ายๆ จากในแอป YouTube โดยตรงเลย แค่ทำตามขั้นตอนบนหน้าจอไปทีละสเต็ป ก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวไป ตั้งชื่ออีเมล ตั้งรหัสผ่าน แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆ มากๆ เลยนะครับ นั่นก็คือการยืนยันเบอร์มือถือครับ อย่ามองเป็นเรื่องยุ่งยากหรือข้ามไปนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้แหละ ที่จะช่วยให้ช่องของเราเนี่ยปลอดภัยจากพวกบอทต่างๆ ตั้งแต่เริ่มเลย เอาละครับ พอเรามีบัญชี Gmail แล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนบัญชีธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้กลายเป็นช่อง YouTube ที่มีตัวตน มีเอกลักษณ์เป็นของเราเองแล้วครับ ตอนที่เราสร้างช่องเนี่ย มันจะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆ ที่เปรียบเสมือนเป็นหน้าตาแล้วก็ชื่อของเราเลยนะครับ นั่นก็คือรูปโปรไฟล์ ชื่อช่อง แล้วก็ Handle ทีนี้หลายคนอาจจะเริ่มงงๆ แล้วว่า เอ๊ะ ชื่อช่องกับ Handle เนี่ยมันต่างกันยังไง ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย Handle เนี่ยนะครับ ให้ลองนึกภาพเป็นเหมือนเลขที่บ้านของเราบน YouTube เลย มันคือชื่อเฉพาะที่จะขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายแอทเสมอ และที่สำคัญคือ เมื่อเราเลือกชื่อนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นของเราคนเดียวตลอดไปเลยครับ ไม่มีใครบนโลกนี้จะมาใช้ซ้ำได้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นใครสมัครก่อนก็ได้ชื่อเท่ๆ ไปก่อนเลย นี่แหละครับ เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ สรุปง่ายๆ ก็คือ ชื่อช่องเนี่ยก็เหมือนชื่อเล่นของเราแหละครับ อาจจะมีคนชื่อเหมือนกันได้ แล้วเราก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆ เลย แต่ Handle เนี่ยสิครับ เปรียบเสมือนเลขบัตรประชาชนของเราบน YouTube เลย คือมีได้แค่คนเดียวเท่านั้น และเป็นสิ่งที่ใช้ระบุตัวตนช่องของเราได้แบบแม่นยำที่สุด เอาละครับ พอเราสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาเปิดร้านต้อนรับลูกค้ากันแล้ว หรือพูดง่ายๆ ก็คือ ถึงเวลาที่เราจะอัปโหลดคอนเทนต์ชิ้นแรกลงช่องของเรานั่นเองครับ และนี่คือเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดสำหรับช่องใหม่เลยนะครับ นั่นก็คือให้เริ่มต้นด้วย YouTube Shorts ก่อน ถามว่าทำไม ก็เพราะว่า Shorts เนี่ยมันคือใบเบิกทางที่เร็วที่สุด ที่จะพาช่องใหม่ๆ ของเราเนี่ยไปให้คนเป็นล้านๆ เห็นในช่วงต้นเริ่มต้นได้เลยครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ Shorts เนี่ยก็เหมือนกับการที่เราไปยืนแจกใบปลิวหน้าร้าน เพื่อให้คนรู้จักร้านของเราให้ได้มากที่สุด ยิ่งเราแจกบ่อยเท่าไหร่ ก็คือลงคลิปทุกวัน คนก็ยิ่งเห็นเยอะ ส่วนวิดีโอแบบยาวเนี่ยก็เหมือนสินค้าหลักในร้านที่จะให้คนที่สนใจจากใบปลิว เดินเข้ามาเป็นลูกค้าประจำของเรา ดังนั้นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับช่องใหม่ก็คือ ใช้ Shorts เพื่อเรียกลูกค้า แล้วใช้คลิปยาวเพื่อมัดใจลูกค้าเอาไว้ครับ และแน่นอนครับ พอช่องของเราเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เป้าหมายที่หลายคนมองไว้ก็คือ การเปลี่ยน passion ให้กลายเป็นรายได้ใช่ไหมล่ะครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาถอดรหัสเงื่อนไขการสร้างรายได้ของ YouTube กันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง คืออย่างนี้นะครับ YouTube เนี่ยเขาจะแบ่งการสร้างรายได้ออกเป็น 2 ระดับใหญ่ ๆ ระดับแรกเลยคือการรับการสนับสนุนจากแฟน ๆ โดยตรง อย่างเช่นระบบสมาชิก หรือ Super Thanks อะไรพวกนี้ ซึ่งเงื่อนไขก็จะเบาหน่อย คือต้องการผู้ติดตาม 500 คน กับยอดดู 3,000 ชั่วโมง หรือไม่ก็ยอดวิว Shorts 3 ล้านครั้ง แต่ระดับที่ 2 ซึ่งเป็นรายได้หลักจากโฆษณาเนี่ย อันนี้แหละครับ ที่เงื่อนไขจะสูงขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่ง สำหรับการเปิดรับรายได้จากโฆษณาแบบเต็มรูปแบบเนี่ยนะครับ เราจะต้องผ่าน 2 ด่านหลักๆ ด้วยกัน ด่านแรกเลยที่ทุกคนต้องผ่านเหมือนกันเป๊ะๆ ก็คือต้องมีผู้ติดตามให้ครบ 1,000 คนให้ได้ก่อนครับ พอผ่านด่านแรกมาได้แล้วเนี่ย ด่านที่ 2 จะมีทางให้เลือกครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายทำคลิปยาว ก็จะต้องเก็บชั่วโมงการรับชมให้ครบ 4,000 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเราเป็นสาย Shorts ก็ต้องทำยอดวิวให้แตะ 10 ล้านครั้งให้ได้ครับ จะเห็นว่าเขามีเส้นทางให้เลือกที่ใช่สำหรับสไตล์ของแต่ละคนเลย เอาละครับ มาถึงตรงนี้เนี่ย เราได้เรียนรู้ขั้นตอนทางเทคนิคทั้งหมดไปแล้ว แต่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีก ก็คือเรื่องของทัศนคติและแนวคิดที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จจริง ๆ ครับ หัวใจสำคัญที่สุดของการทำ YouTube สรุปได้ในประโยคนี้เลยครับ ความสม่ำเสมอคือทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ คนที่ทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ยอมแพ้ไปซะก่อนเท่านั้นแหละครับ ที่จะมีโอกาสไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ จำไว้นะครับว่า นี่คือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่ง 100 เมตร และสุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่าจะทำได้ไหมนะครับ แต่คือแล้วจะเริ่มทำอะไรดี ลองคิดดูนะครับว่าวิดีโอแรกที่จะบอกเล่าเรื่องราวในแบบฉบับของเราเนี่ย มันจะเกี่ยวกับอะไรดี พอได้คำตอบในใจแล้ว ก็หยิบมือถือขึ้นมา แล้วลงมือทำได้เลยค่ะ